พยายามหายใจเข้าลึก ถ้าอากาศเช้าๆนั่นนะออกไปหายใจ เข้าลึกๆเพราะเพราะเพราะลมเนี่ยมันเป็นตัวปรับ คลื่นในธาตุดีมากลม ลมมันเป็นกรรมกรรมฐานที่ละเอียดนะ ถ้าใครฝึกลมได้ก็สุดยอด ควบคุมกรรมฐานทั้งหมดเลยลมเนี่ย แต่มันฝึกยากเขาไม่ค่อยฝึกกัน เอาจักรพรรดิ น้อมไปที่หลวงปู่ นึกถึงท่านกำลังจักรพรรดิด้วยนะ แล้วก็จะมาพร้อมกันกำลังไตรสรณคม กำลังพระปัจเจก จากอดีตปัจจุบันไปอนาคต กำลังโพธิสัตว์ทุกองค์แหละ บารมีท่าน ฝากชีวิตไว้กับท่านเลย นับจากนี้ต่อไปทุกองค์ข้างหน้าโน้นนะ เพราะท่านยังเวียนว่ายตายเกิด นั่นแหละ สูตรนี้ก็เรียกว่าสูตร สูตรเป็นใหญ่ทุกภพชาติ เพราะโพธิสัตว์เนี่ยท่านปรารถนาใหญ่ ที่เราช่วยเหลือเกื้อกูลท่านใน ทุกภพทุกชาติเนี่ยเราเราก็ใหญ่ตามท่านนะประมาณนั้น พอท่านไปแล้วเนี่ย เราก็ก็ใหญ่แทนละ ง่ายไหม ง่ายนะ แล้วก็เชิญ เทพผมทุกท่านทุกภพทุกภูมิ โลกวิญญาณโอปาติกาทั้งหมด ที่ยังเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏเนี่ย นะญาติเราทั้งหมดฮะ ผู้มีพระคุณทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาหมู่ญาติ พระสยามพระศรีสยาม ที่ผู้ที่ดูแล ชาติศาสนาศาสาบันกษัตริย์ วีรกษัตริย์วีรบุรุษวีรสตรีทั้งหลาย อัญเชิญเมืองลับแลด้วยนะ ชาวเมืองลับแล ภพภูมิทั้งหลาย ป่าหิมพานต์ด้วย บางคนอาจจะเจอนะพอเข้ามาทุกครั้งแหละ ที่เราสวดอะ สวดสบายๆนะ พุทธัง
ชีวิตังเม ปูเช มิ ธัมมังชีวิตังเม ปูเช มิ สังฆังชีวิตังเม ปูเช มิ พุทธังวะ